ครับก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมกับมหกรรมฟุตบอลช่องสามครับปีนี้ก็ครบรอบ
ใช่ครับ
ห้าสิบสี่ ปีแล้ว
ใช่ครับเรียกว่ามีงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ของช่องสามก็มีปีละครั้ง
ถูกต้อง
ที่จะมอบความสุขคือความสุขให้กับแฟนๆ
ครับปีนี้โยกย้ายมาเตะที่สนามศุภ
ใช่แล้ว ใช่ครับก็อยากชวนไปดูกันเยอะๆ
ครับผม
เหมือนเป็นงานที่หนุ่มๆรอคอยเหมือนกันนะประจำปี
จริงๆจริงๆเราก็รอคอยแต่เราก็อยากจะให้แดดมันร่มๆสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกครั้งที่เราไปเนี่ยสิ่งที่เราแบบ happy เลยคือแฟนคลับของพวกเราแบบไปนั่งเชียร์แล้วแบบว่าโอ้โหแบบตากแดดแล้วก็ยังคงสู้ไปกับพวกเรา
ใช่ คืออันนี้เป็นเรื่องจริงไม่แบบไม่ได้แบบไม่ได้แบบดึงดราม่าดึงแบบดึงซึ้งนะแต่ว่าเราร้อนจริงอ่ะแต่ว่าแฟนคลับร้อนกว่าเราอีกแต่เขา
อันนี้แบบ ใช่ใช่ ใช่มองขึ้นไปแล้วแบบโอ้โหแบบ
เขาเขาเขาก็ยังอยู่
ก็มาในเมือง
นี่คือกำลังสำคัญเลยของพวกเรา
เลย ใช่ใช่
คือปีนี้มันวิ่งไม่ไหวจนต้องมีตัวช่วยกันเหรอ
เอาแน่นอน
เอ้าใช่สิ
มันก็ไม่ไหวอยู่แล้วผมอะ
เราจะลงกี่นาทีอะพี่
เขาคือเขาคือกัปตันรุ่นหนุ่มเราคือกัปตันรุ่นโตแล้วโตแล้ว
คิดว่าจะลงกี่นาที อ่าคิดว่าจะลงได้กี่นาทีเต็มที่
หรือว่ามี วีลแชร์วีลแชร์มีไหมหรือว่ายังไง
ต้องการคนเข็นด้วย
อ่า
อะไรโยนอะไรมา
เฮ้ยเราเราก็เราก็ยังพอไหวแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ไหวเราจะไม่แสดงอาการแต่เราจะรีบเปลี่ยนตัวเลยเราก็
ถูกต้องเรามีน้องๆ
เราก็ทำเป็น act เหมือนแบบว่าออกไปจัดทีม
ถูกต้อง
แต่จริงๆเราให้น้องๆลงไปเล่น
วันนี้ปีนี้มีผู้ช่วยด้วย
ไม่ใช่ผู้ช่วยที่เป็นกัปตัน
นี่เป็นกัปตัน
กัปตันเลยเหรอ
กัปตันวัยหนุ่ม
กัปตันรุ่นหนุ่ม
กัปตันสอง
จูเนียร์เหรอ
กัปตันวัยหนุ่ม
กัปตันวัยหนุ่ม
ซึ่งก็ลงตั้งแต่ห้านาทีแรก
อ่า
ใช่
คุณไปถึงนาทีที่เก้าสิบเลย
อันนี้เขาลงเขาต้องลงก่อนเลยกับคู่กันเลย
คือต้องลงต้องลงต้องลงเลย
ใช่ใช่
อ่ะพูดพูดถึงถูกใจไหมแบบผู้ช่วยของเราแต่ละคน
อ่ากัปตันกัปตันจูเนียร์เข้ามาคู่กันหน่อย
เออคุณไปคุณท่านเห็นท่าน
เออเข้ามาเออ
ได้แบบว่าพี่เกพี่เกถูกใจไหมได้กลับมา
ใครยังไงได้คนนี้มา
ถูกใจเพราะว่าผมผมเคยเตะบอลเขานิดเดียวเองแล้วก็ปีที่แล้วคุณคุณเดียว
นิดเดียวนิดเดียวเอง
ก็นิดเดียวเองแต่ว่าปีนี้
แล้วเครดิตทำไมอ่ะ
เราได้อยู่ด้วยกันไง
อ่า
เราจะได้เล่นด้วยกันเยอะขึ้นเออ
อ่าใช่จะได้อ่าโอเค
อ่า
ครับ
แล้วแล้วพี่บอยนะถูกใจไหมฮะถูกใจไหม
ได้ไหมคะ
ถูกใจเก้าพูดดีๆไป
อ่า
ถูกใจครับถูกใจเฮ้ยบังคับเหรอ
เป็นไงบ้างหนักใจไหมหนักใจมันต้องแบบเออมันรับหน้าที่เป็นกัปตันด้วย
เออ
ใช่
หนักใจนะครับเพราะว่าเอาจริงเอาจริงมันมันค่อนข้างไวมากๆสำหรับผมสองคนเพราะเอาจริงเรามีโอกาสได้เตะบอลช่องแค่ปีเดียวเองก่อนหน้านี้แต่กลายว่าปีต่อมาเราต้องการมาเป็นแบบรองกัปตันเลย
ใช่ อ่า
นะแต่อยากให้น้องๆสองคนแบบอุ่นใจได้เลยถ้าเกิดไม่มีน้องๆสองคนเนี่ย
ก็
ก็อาจจะไม่มีคนกรี๊ดเลยก็ได้
ไม่ครับพี่
เพราะจะพึ่งจะพึ่งแค่พี่
ไม่จะพึ่งพึ่งบารมีน้องๆ
พึ่งไปใช่พี่ขอขอบคุณครับ
โอ้ย
ไม่ก็คือปีหน้าต้องเป็นกัปตันหนึ่งแล้วก็สองคนนี้ไม่ไหวแล้ว
ปีหน้าเดี๋ยวพี่จะคอยสนับสนุนอยู่ข้างแต่เราเป็นกัปตันไปเลย
อ่าเดี๋ยวปีนี้เรียนเรียนรู้งานไปก่อน
เรียนรู้งานเรียนรู้งาน
ยุทธศาสตร์ของทีมเราคืออะไรคะคุณเกศ
ปีนี้อย่างที่บอกว่าผมอยากได้ นักแสดงที่ฟิตฟิตอึดๆหน่อยเพราะว่าแดดมันแรงปีนี้เราก็ต้องช่วยกันวิ่งนิดนึงเพราะว่าพวกผมเองอาจจะวิ่งได้แค่แป๊บเดียว
อ่า
ใช่
ครับ
ทีมบอยทีมบอยยังไงบ้าง
เหมือนทุกปีของผมเป็น
แพ้ทุกปี
สายนวดเน้นผ่อนคลาย
อ่า
ทุกปี
สีนี่
ทุกปีครับบอกแล้วครับยืนยันได้ว่า
ใช่เพราะเพราะปีที่แล้วผมก็อยู่ทีมกับพี่บอย
ปีที่แล้วถ้าเกิดไปถึงเร็วปั๊บเจอบอยมาก่อนแล้ว
อ่า
ต้อง สีฟ้าสปาแอนด์รีแลกซ์นะครับผม
ไม่เน้นไม่เน้นผลการแข่งขัน
เน้นคอนเทนต์นะครับผมเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ
ครับผม
อยากให้คุณบอยพูดเลยว่าเราปีนี้เราจะชนะ
ในเกม
คิดดีๆนะ
พูดยากพูดยากพูดยาก
ในเกมเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่จุดโทษเราชนะแน่นอน
พูดยาก อ่า
อ่ะก้าวก้าวก้าวกดดันไหมก้าวกดดันไหม
แต่เขานับคะแนนรวมนะ
กดดันครับ
กดดันตรงไหนที่บอยพูดเมื่อกี้
กดดันกดดัน
กดดันที่กดดันทุกอย่างที่พี่บอยพูดเลยฮะว่าต้องชนะหมดเลย
เออ เออ
ชนะอยู่แล้ว
แต่ผมจะพยายามทำเต็มที่ฮะ
อ่า
รับรองไม่ผิดหวังแฟนๆแน่นอน
ครับ
คุณเกตกังวลอะไรกับทีมนี้ไหมหรือว่าเขามีตัวเก่งหรือเขามีตัวแบบว่าตัวยิงไหมหรือว่า
ทีมนู้นเหรอ
อ่ากลัวอะไร
ทีมนู้น
ไม่กังวลไม่กลัวเลยไม่
เขาไหม
เขาอยู่ตรงนี้ให้เกียรติเขาบ้าง
กลัวอะไรเลย อ๋ออ๋อ
เออ
ทีมนั้นน่ะถ้าเกิดว่ายังมีคนไม่มาหลายคนนะ
ใช่
ที่ที่วันนี้ไม่ได้จับฉลากไม่มาแล้วก็ฟิตฟิตอีกหลายคนเลยอ่า
แต่ทีมเรามีเด่นคุณนะ
อ๋อเอาไปเอาไหม เอาเด็กคุณไปสีฟ้าไหม
ถ้าเกิดเท่าที่มีอยู่ก็เหนื่อยอยู่แล้วเล่นป๊อปหาคูณก็เหนื่อยอยู่แล้วอย่าเอาเด่นคูณมาเลย
บอยแลกอาเล็กแลกอา
อาเล็กอาเล็ก
อเล็กอะ
เล็กแลก
อเล็กธีรเดชอีก
อเล็กอะ
โอ้ย
เหนื่อยใจวันนี้วันนี้พี่ไม่มานี่มันได้ติดภารกิจอะไรนะ
อ่ะ
ยังไง
บินมาจากยุโรป
เออ
ไปเล่นสกีมาเล่นสโนว์บอร์ดมาไม่แล้วไม่ใช่ลงเครื่องเย็นๆนะ
ใช่ ใช่ เออ
ลงเครื่องเที่ยง
เออแต่ไม่มา
แกล้งช่องไม่ไหว
เอาไม่มีสปิริตเหรอสปิริตไม่มี แต่ว่าเขายกว่าทีมเราเป็นทีมคลั่งรักเพราะแต่ละคนที่
เออ
list มาห้าคนแรกคือคลั่งรักหมดเลยนะ
ใครใครบ้างใครบ้างครับ
บอย
บอยเจมส์จี
นายเจมจี
นายอเล็ก
อเล็ก
โอ้โห
ก็อเล็กอะเนาะ
ไม่หมายถึงเราก็คลั่งรัก
ไม่ไม่ทั้งทีมอะเขายกให้ทีมเราเป็นทีมข้างรัก
ทีมผมก็ข้างรักอยู่แล้วเพราะว่าทีมเขากัปตันเขาไม่ค่อยข้างก็เลยไม่มีไง
เออที่ผมที่ผมข้างใคร
อ๋อ ยังไงข้างใครยังไง
อ๋อเน้นข้างไทย
มาถูกทางแล้ว
ยังไงคะพี่บอยเขาบอกนะคะ
ข้างรักก็ไม่ได้อย่างนั้นหรอกมันมารวมตัวพอดีใช่ไหมนะผม
อ่า
นาย
นายอเล็ก
อเล็ก
เจมส์จี
เจมส์จี
มีแฟนหมดเลย
เจมส์จีข้างไหมความจริงข้างไหม
โอ้โห ถามว่าข้างแค่ไหนดีกว่า
ไม่ต้องตอบหรอกว่าไม่ต้องตอบว่าข้างหรือไม่ข้างแค่ตอบว่าโอ้โห น่ารักน่ารักน้องชาย
โอเคโอเค
พี่พี่เกดอยากอยากมีโอกาสข้าม
ยอมยอมยอม ไม่เป็นไรข้างใครก็
อ่ะฝากหน่อยฝากหน่อยแล้ววันไหนยังไง
ฝากเลยฝากเลยครับปีนี้เจอกันที่ไหนยังไง
ให้น้องๆฝาก
อ่ะกัปตันกับอากัปตัน
โอเคได้ครับผม
ลองก่อนลองลองก่อน
ก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับผมใครนะครับที่เป็นแฟนคลับช่องสามนะครับผมอยากไปร่วมสนุกกันนะครับก็สามารถไปเจอกันได้ที่สนามศุภชลาศัย
ใช่
วันที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามมีนาคมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเจอกันเยอะๆด้วยนะครับ
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝากให้พี่ๆน้องๆนักแสดงทุกคนเนี่ยเตรียมตัวกันให้พร้อมครับผมแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยเตรียมร่างกายกันให้พร้อมเราจะไปสนุกด้วยกันครับผมวันที่ยี่สิบสามมีนาคม
อ่า ใช่ ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับก็เอ่อเหมือนเดิมทุกปีครับผมดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็ติดตามข่าวสารในช่องสามให้ดีนะฮะว่าจะมีการแจกบัตรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
วันที่เก้ามีนาโซเฟียฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
มีแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็คือวันที่
เก้ามีนา
เก้า มีนาคมที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผมไปรับบัตรกันได้ครับผมแจกฟรีนะครับรวมถึงถ้าวันนั้นใครที่ว่างไปไปหน้างานเลยนะฮะมีกิจกรรมแจกบัตรกันครับผม
อ่า ใช่ครับก็มาสนุกกับพวกเราครับแล้วก็เอาความสุขกลับบ้านไปครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆครับ
อินเสิร์ตถ่ายรูปครับ